สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมาฮอดแล้วครับตอนนี้ครับ เป็นตัวเลข ของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ สิได้นำเสนอเนาะครับเนาะตอนนี้ครับเป็นลาวพัฒนาล่ะครับ งวดประจำวันที่สิบสองล่ะครับวันศุกร์ที่สิบสองกรกฎาคมเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับงวดที่แล้ว ของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ ตัวเลขของเพิ่น ครับ ตัวเลขของเก๋ใหญ่หลุดไปที่แปดแล้วครับกลมเด่นกับแปดแล้วครับ ก็มาหนึ่งแปดแล้วครับเนาะครับสำหรับเลข เลขรูดครับเลขรูดกับสำหรับเลขที่ออก งวดที่แล้วกับเก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ครับหนึ่งแปดครับ หนึ่งแปดเป็นเลขบนนะครับเนาะครับสำหรับเลขสองตัวล่างกับ เก้าศูนย์ ครับก็มาแปดครับกลมเด่นแปด เลขเบิ้ลของเพิ่นกับแปดแปดหกหกนะครับ หกมามามาตั้งแปดนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขจับคู่ก็มีหกคู่แปดสี่แปดห้าแปดเจ็ด หกสามหกห้า หกเจ็ดเจ็ดหกแล้วครับ เลขสามตัวก็หก ศูนย์สี่หกสี่ห้าแล้วครับหกสี่ห้า ค่ะอีกตัวกับศูนย์ศูนย์หกครับก็หลุดเนาะครับเนาะสำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นแต่ว่า เต็มๆแล้วครับตัวกลมของเพิ่นเลขรูดแปดครับ เขางามอยู่ครับสำหรับเลขรูดครับมาอย่างเดียวก็คือรูดครับ ครับ เมื่อวัน วันพุธ วันพุธกับเขารูดคือเก่าล่ะครับ จับคู่บ่เว้นนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข เลขสูตรเลขคำนวณครับ ครับมาเบิ่งต่อไปแล้วครับ สูตร ชุดของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับ ชุดนี้ครับ งวดวันที่สิบ สิบสองแล้วครับเอาสิบสอง วันที่สิบสอง วันที่สิบสอง วันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสองเป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่สิบสอง กคกรกฎาคมแล้วครับ ครับสำหรับเลขรูด รูดไปเกใหญ่รูด รูดไปที่ ห้าครับรูดไปที่ห้ากับเก้านะครับเด้อห้ากับเก้า ห้ากับเก้า ห้าและเก้า จับคู่ จับคู่ มีกับมีเก้าสอง เก้าสอง เก้าสอง เก้าหก เก้าห้า เก้าห้าตัวสุดท้าย ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าหก ตัวสุดท้ายห้าสี่ครับ ห้าสี่สี่ห้ากลับเอาครับ ไปกลับเอาเลยครับ ครับเลขเบิ้ลของเพิ่นครับเบิ้ล กันเบิ้ลเด้อครับเด้อครับกันเบิ้ลเพิ่นมีทุกงวดนะครับกันเบิ้ลของเพิ่น ก็มีห้าห้า ห้าห้า เก้าเก้า ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น สามตัวสามตัวเพิ่นจับไปที่ หนึ่ง หก เก้า หนึ่งหกเก้า เก้า ห้า สอง ครับงามแท้ครับชุดนี้ครับงามแท้ ตัวเลขครับอันนี้ก็เป็นชุดของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ครับเป็นลาวพัฒนาครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อผู้ขัดกับพาน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับเป็นเลข สูตรเลขคำนวณ เอามาเบิ่งตัวกลมตัวเด่นของเพิ่น ครับจับเอาตัวเด่นของเพิ่นนะครับเด่นเด่นไปเลยครับ ชุดนี้เจ๊ใหญ่ กลมเด่นไปที่หาเก้าครับ เป็นที่เก้านะครับเนาะบ่แม่นหาครับหานี่เป็นตัวรอง เลขกันเบิ้ลของเพิ่น ครับงามๆครับหาหากับเก้าเก้าครับ หาหากับเก้าเก้าเด้อครับเด้อครับ กลุ่มเด่นเก้าห้าครับ เก้าห้า ห้าหกครับสองกลม เข้าไปสองกลม ตัวนี้ครับตัวเด่นของเพิ่น งามครับสำหรับซุมนี้ เก้าห้าสองอันนี้เป็นชุด ลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ สิบสองแหละครับสิบสองกรกฎาคมนะครับเนาะครับเอามาโชคมาหมานนะครับเด้อครับ ครับ ตัวเลขของเพิ่นก็มีอยู่ทั้งหมดหกคู่ครับเลขสองตัวเลขสามตัวมีอยู่สองหางครับ จับไปที่สองหาง หนึ่งหกเก้า เก้าห้า เก้าห้าสองครับ อันนี้เป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับ สำหรับของเจใหญ่ครับเจใหญ่เมืองทองครับชุดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าแปดเนาะครับเนาะ ครับเข้าตัวรูดอยู่ครับ จับคู่มากกับบ่แม่นกันเบิ้ลของเพิ่นงามเด้อครับเด้อห้าห้ากับเก้าเก้าครับ เด่นไปกับที่ เด่นไปกับที่ ตัวนี้แหละครับตัวเด่นของเพิ่น เด่นเก้าครับ งวดเมื่อกี้มันออกเก้าศูนย์ครับเก้าก็อาจสิมาเพิ่นว่าครับ บ่ว่าอาจแหละครับของแท้แหละครับ มาเต็มๆแล้วครับเนาะครับ ครับ นี่เป็นลาวพัฒนาของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ ผู้ใดมักก็จังจัดเด้อครับเด้อผู้ใดขัดก็ผ่านครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ ไปจับไปบายเบิ่งมือแรกนี่แหละครับ สำหรับตัวเลขกับบ่หลายครับ ซุมนี้เป็นตัวร่องไว้ครับ ร่องไว้กันไว้ครับ สม หาซี่นี่ก็งามครับหาซี่ก็มาครับ มางามอยู่นะครับเนาะหาซี่หาหนึ่งจังซี่ ผู้ใดมักตัวใดก็จับเอาครับ อันนี้เป็นของชุดของเจใหญ่เมืองทองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ทางช่องก็บ่มีหยังหลายละครับก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับพี่น้องก็คือสิเห็นตัวเลขหมดแล้วครับ สู่ผู้สู่คนนะครับโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆครับมื้อแลงนี่ครับสองทุ่ม โชคดีมีไส้สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ ครับมีเฮงปังๆเนาะครับเนาะครับครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ